อยากปั๊มฟอลไอจีคนไทยยอดเนียนๆทำยังไงวันนี้แอดมินจะมาสอน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนวิธีการปั๊ม follow IG คนไทยค่ะ มีวิธีการยังไงนั้นเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ มาที่ระบบของเราเลย ชื่อว่า pumpfollow.com ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการล็อกอินเข้ามาได้เลย พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาระบบของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ประเภทบริการนะคะ เลือกไปที่ Instagram ค่ะ จากนั้นนะคะบริการให้เลือกไปที่ปั๊ม follow คนไทยค่ะ ตรงนี้เลย follow คนไทยตรงนี้เลยนะ จากนั้นนะคะก็ใส่ลิงก์หรือชื่อ IG ที่เราต้องการที่จะปั๊มฟอลนะคะแอดมินนะคะต้องการที่จะปั๊มฟอล IG นี้เลยแอดมินก็ใส่ชื่อ IG นะคะ ก็คือชื่อ IG เนี่ยจะอยู่ตรงบนหัวเลยนะ คือ wip_12 นะคะ โอเค จากนั้นก็ทำการใส่ชื่อ IG ได้เลย ต่อไปนะคะก็คือปริมาณก็คือจำนวนที่เราต้องการที่จะปั๊มฟอลอย่างแอดมินเนี่ยต้องการปั๊ม 50 ฟอลนะคะแอดมินก็ใส่ไปเลย 50 ฟอลค่ะ จากนั้นนะคะก็กด submit ได้เลย พอขึ้นแบบนี้นะคะก็คือคำสั่งได้ถูกส่งไปแล้วนะ จากนั้นเราก็รอดูยอดขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดของเราอยู่ที่ 9 คนนะ เดี๋ยวเรามาดูยอดขึ้นกันเลย โอเค ตอนนี้นะคะยอด follow IG คนไทยของเรานะคะ ก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ 70 ฟอลค่ะ จากยอดเริ่ม 9 ฟอลนะคะ แล้วแอดมินเนี่ยส่งคำสั่งไปที่ 50 ฟอลนะคะ ก็คือจะแถมให้ 50 ฟอลบวกบวกบวกเลยนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าตาผู้ติดตามของเราดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยนะคะ ผู้ติดตามของเราก็จะมีรูปโปรไฟล์ทุกคนเลยจ้ายอดเนียนๆเลยนะ บางคนนะคะยังเพิ่งลงสตอรี่อยู่เลยเห็นไหมคะ นี่เลยนะ โอเค ยอดเนียนมากๆเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะปั๊มต้องเปิด IG เป็นสาธารณะก่อนนะคะ วิธีการเปิด IG เป็นสาธารณะนะคะ ไปที่มุมบนขวามือค่ะ จากนั้นนะคะไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ความเป็นส่วนตัวเลยนะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่ความเป็นส่วนตัวของบัญชีค่ะ ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ จะต้องปิดแบบนี้ก่อนนะ ถึงจะทำการปั๊มฟอลได้ค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ที่แอดมินนำมาฝากกันชอบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย